สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DEANS TALK by KKBS Dean ค่ะ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารและก็กิจกรรมที่สำคัญของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกเดือนค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นเดือนมหามงคลอย่างยิ่งนะคะ เป็นเดือนที่ประชาชนชาวไทยค่ะ ภูมิใจที่จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะค่ะ ก็มีกิจกรรมมากมายค่ะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เป็นเดือนเปิดเทอมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเริ่มที่กิจกรรมแรกเลยของคณะเรานะคะ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันมหามงคลของประชาชนชาวไทย และก็วันมหามงคลอย่างยิ่งของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ คณะก็ได้จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคลนะคะ โดยแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ได้จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยจัดที่ห้องโถงชั้นหนึ่งค่ะ ของอาคาร บี เอส ศูนย์หนึ่ง ของคณะเรานี่เองนะคะ ก็มีคณะผู้บริหารบุคลากรและก็นักศึกษาค่ะ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมที่สำคัญขึ้นมาค่ะ ก็ถือเป็นมหามงคลอย่างยิ่งของพวกเรานะคะ ที่ได้แสดงความจงรักภักดีค่ะ ค่ะ ก็อยากให้พวกเราทุกคนนะคะ สำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็ได้ร่วมกันนะคะ แสดงออกค่ะ เพราะว่าประชาชนชาวไทยเรานะคะ เรารักและก็เคารพในสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตไปที่กิจกรรมที่สองนะคะ ก็อย่างที่เรียนตอนต้นค่ะว่าสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ค่ะ ก็หลายคนคงจะรู้สึก ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ ที่จะได้กลับสู่ คณะเราอีกครั้งหนึ่งกลับสู่มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับนักศึกษาเรานักศึกษาเก่านะคะที่เรียนอยู่ที่ KKBS นะคะ ก็ขอต้อนรับกลับสู่บ้านนะคะ Welcome back to KKBS นะคะ ได้กลับมาเจอเพื่อนๆ ได้กลับมาเจออาจารย์ ได้กลับมาเจอ เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรานะคะ ก็หวังว่าพวกเราจะมีความสุขและก็สนุกนะคะ ในการที่ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดไป แล้วก็อาจจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะ ส่วนสำหรับนักศึกษาใหม่นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รั้ว KKBS นะคะ หรือรั้วฟ้าครามนะคะ ก็ Welcome to KKBS ค่ะ ก็ด้วยความรักและก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะสำหรับกาลพฤกษ์ช่อที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะนะคะ ก็เป็นกาลพฤกษ์ช่อที่งดงามนะคะ และก็เป็นกาลพฤกษ์ที่จะเป็นความหวังของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าการใช้ชีวิตเป็นนักศึกษานะคะ ในสถานการณ์ New Normal ก็คงจะทำให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาใหม่หรือว่านักศึกษาปัจจุบันก็จะได้ประสบการณ์มากมายนะคะ พวกเราชาว KKBS ค่ะนะคะ เราพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ พัฒนาทักษะ พัฒนาความรู้ประสบการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะ หล่อหลอม เพื่อที่จะบ่มเพาะให้ลูกศิษย์ของพวกเรานะคะ ได้เติบโตก้าวหน้า เพื่อที่จะเป็นความภูมิใจของพวกเรานะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการเรียนแบบผสมผสานนะคะ หรือเป็นการเรียนแบบใหม่ที่เรียกว่า Flip Classroom นะคะ เป็นการเรียนแบบกลับด้าน ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้นักศึกษาได้ทำไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนนอกห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือไม่ว่าจะเป็น ออนไซต์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการฝึกประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ ไม่สุขสบายใจตรงไหนนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งที่พี่ๆนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของคณะเราได้ทุกคนเลยนะคะ หรือจะแจ้งผ่านอาจารย์ที่ปรึกษา แจ้งผ่านอาจารย์ผู้สอนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ก็ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งนักศึกษาใหม่และก็นักศึกษาปัจจุบันค่ะ Welcome to KKBS นะคะ ค่ะ ก็ ขอไปที่ เรื่องที่สามนะคะ กิจกรรมที่สำคัญเลยค่ะนะคะ ถือว่าเป็นการยกระดับการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็รวมทั้งคณะเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ร่วมกับ Alibaba Business School นะคะ ถ้าพูดถึง Alibaba พวกเราก็คงจะคุ้นเคยนะคะ ชีวิตของพวกเรานี่ก็เกี่ยวข้องกับ Alibaba Group เนี่ย หลายกิจกรรมหลายกิจการเลยทีเดียวนะคะ ก็หลายๆคนที่ซื้อสินค้าออนไลน์ หลายๆคนที่ซื้อสินค้าผ่าน อีคอมเมิร์ซ นะเราต้องยอมรับนะคะว่าอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้ก็คือ Alibaba Group นะคะ ก็วันนี้ค่ะ ก็เป็นวันที่พวกเราภูมิใจ แล้วก็เป็นวันที่พวกเรานะคะ มีความมั่นใจในการที่จะจัดการเรียนการสอน แบบ อีคอมเมิร์ซ นะคะ เพราะว่าเราได้ร่วมมือกับ Business School ที่สำคัญของประเทศจีนนะคะ ก็คือ Alibaba Business School ค่ะนะคะ ค่ะ ก็กิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ณ ห้องประชุมชั้น หก นะคะ ของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ โดยผู้ที่ให้เกียรติลงนามความร่วมมือนะคะ ก็ได้แก่ท่านอธิการบดีของเรานะคะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุลนะคะ ท่านมาลงนามด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Alibaba Business School นะคะ ก็มีคุณนเรนทองกวาวค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการบริษัท ซี เอ็น เอ็น Partner จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของ Alibaba Business School จากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ก็มาลงนามความร่วมมือที่คณะเรานะคะ โดยการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ เราจะใช้โปรแกรมนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า Get Program นะคะ ของ Alibaba นะคะ Get นี่ก็คือมาจาก Global E-commerce Talent Program ค่ะ เราเรียกย่อๆว่า Get Program นะคะ จี อี ที นะคะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่จะสอนนะคะ เน้นไปทางด้าน เรียกว่าเป็น Digital Economy กับ Digital Entrepreneurship นะคะ ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับดิจิทัลโดยตรง แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการประกอบการดิจิทัลนะคะ ซึ่งสองหลักสูตรหรือสองชุดวิชาที่อยู่ภายใต้โปรแกรมนี้นะคะ ก็จะถูกนำมาถ่ายทอดแล้วก็นำมาสอนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยความร่วมมือของ Alibaba Business School กับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งคณาจารย์ที่จะร่วมในการดำเนินการนี้มาจากทั้งหมด หก คณะนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ เรายังมีคณะต่างๆที่ร่วมในโครงการนี้นะคะ ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ แล้วก็สุดท้ายค่ะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ เราร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะผลิตบัณฑิตนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มรับบัณฑิตรุ่นที่หนึ่งนะคะ ในหลักสูตรที่เรียกว่าบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการประกอบการดิจิทัลค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะ ที่เราจะมีวิชานะคะ ที่ร่วมมือกับ Alibaba Business School สอง วิชานะคะ Digital Economy กับ Digital Entrepreneurship นะคะ ซึ่ง สอง วิชานี้ก็จะอยู่ในหลักสูตร Digital Entrepreneur ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้ก็สังกัดคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ การเรียนการสอน Digital Entrepreneur เนี่ยก็จะไม่มีการเรียนการสอนแบบเดิมๆนะคะ จะเป็นการปรับการเรียนการสอนเป็นแบบใหม่นะคะ แบบที่เรียกว่า Flip Classroom หรือแบบที่เรียกว่า New Paradigm Curriculum เลยค่ะ เปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการเรียนการสอนนะคะ เน้นการปฏิบัติ เน้นการเรียนรู้จริงๆนะคะ แล้วก็เน้นการพัฒนา นักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการดิจิทัลในโลกอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คณาจารย์เรานะคะก็จะต้องได้รับการฝึกนะคะได้รับการเรียนรู้ในการสอนนะคะจาก Alibaba Business School ค่ะ ซึ่ง หนึ่งปีต่อจากนี้ไปเราก็จะเป็นการเตรียมการนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความพร้อมและก็เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ ในการที่จะเปิดหลักสูตร Digital Entrepreneur หรือบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการประกอบการดิจิทัลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่สนใจไปยังผู้ปกครองนะคะ ถ้ามีบุตรหลานที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ติดตามรายละเอียดของหลักสูตรบริหารธุรกิจสาขาการประกอบการดิจิทัลนะคะ ก็อีกไม่นานก็จะมีรายละเอียดออกมานะคะ แล้วก็ในกระบวนการรับเข้านักศึกษาก็จะมีข้อมูลต่างๆ ให้ท่านผู้ปกครอง แล้วก็ให้นักศึกษาที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในปีหน้าได้รับทราบแล้วก็ได้ตัดสินใจนะคะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้ามาเป็นนักศึกษารุ่นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนักศึกษาที่จะ เป็นผลผลิตนะคะ ภายใต้ความร่วมมือของมหาวิทยาลัยขอนแก่น กับ Alibaba Business School ค่ะนะคะ ก็น่าจะเป็นที่ถูกใจแล้วก็น่าจะเป็นที่ภูมิใจของพวกเราในอนาคตด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังค่ะ ค่ะ ก็อีกเรื่องนึงนะคะ ที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ค่ะ ก็อาจารย์เพ็ญศรีก็จะได้รับหน้าที่เป็นคณบดีนะคะ ต่อในสมัยวาระที่สองด้วยนะคะ ค่ะ ก็เพื่อเป็นการรองรับ การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ต่างๆนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าการบริหารงานของคณะของสถาบันการศึกษาในปัจจุบันนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนมีสิ่งท้าทายมากมายนะคะ รวมไปถึงการเรียนรู้นะคะ เรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของระบบการเรียน เรื่องของเทคนิควิธีการเรียนต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตแนะนำผู้บริหารชุดใหม่นะคะ ที่จะมาทำหน้าที่เพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อนคณะนะคะ เพื่อให้คณะเราได้ สามารถที่จะบริหารจัดการนะคะ ไปได้ภายใต้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลง ภายใต้ความท้าทายนะคะ นำพาองค์กร นำพา บุคลากรนะคะ นำพานักศึกษานะคะ ให้มีความพร้อม ให้มีศักยภาพมากที่สุดนะคะ ก็ ในการบริหารงาน สี่ ปีต่อจากนี้ไปนะคะ จะมีท่านรองคณบดีทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ แล้วก็จะมีผู้ช่วยคณบดีอีก สี่ ท่านค่ะ เพราะฉะนั้นทีมผู้บริหารของเราเนี่ยรวมคณบดีด้วยก็เป็นทั้งหมด เก้า ท่านนะคะ ก็จะขออนุญาตแนะนำไปทีละท่านนะคะ ท่านแรกเลยนะคะ จะทำหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับเป็น รองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนยุทธศาสตร์นะคะ ดอกเตอร์พงศ์สุทธิพื้นแสนนะคะ หรือว่าอาจารย์อ้นนะคะ ซึ่ง ก็จะดูแลเรื่องของงานยุทธศาสตร์นะคะ ต้องยอมรับว่าเรื่องของยุทธศาสตร์เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ จะทำอย่างไรที่จะนำพาคณะนะคะไปสู่เป้าหมายไปสู่วิสัยทัศน์ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่เราจะต้องวางสี่ปีนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ซึ่งอาจารย์ดรพงศ์สุทธิก็จะดูแลในเรื่องนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นรองที่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับงานวิชาการนะคะ ซึ่งไม่ดูเฉพาะวิชาการอย่างเดียวนะคะ จะดูเรื่องของบริการวิชาการด้วย เพราะว่าการเรียนปัจจุบันนี้มีทั้งเรียนแบบได้ปริญญา หรือว่าเราเรียกเราเรียกว่าดีกรีนะคะ หรือเรียนแบบ non degree หรือไม่ได้ปริญญานะคะ การเรียนรู้มีหลายแบบมากมายนะคะ ก็จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ เราก็ได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดลฤทัยโกวัฒนกุลค่ะ ท่านก็มาทำหน้าที่เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะ ก็อาจารย์ส้มนะคะ ชื่อเล่นมีอะไรก็ เรียกใช้บริการได้นะคะ หรือหาอาจารย์ได้นะคะ อาจารย์ท่านก็ยินดีที่จะให้บริการ นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของนักศึกษาปริญญาตรีนะคะ ค่ะ แล้วก็รองคณบดีท่านต่อไปค่ะ ท่านจะทำหน้าที่ดูแลงานวิจัยนะคะ เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยนะคะ นอกจากจะดูงานวิจัยของคณะแล้วท่านยังจะดูงาน ทางด้านบัณฑิตศึกษาหรือระดับปริญญาโทปริญญาเอกด้วยนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขวัญฤดีพรชัยธิวัฒน์ค่ะนะคะ ท่านทำหน้าที่เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยนะคะ งานวิจัยก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญเป็นงานที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยงานวิจัยนะคะ เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันทำนะคะ เพื่อให้ประเทศไทยเรามีองค์ความรู้ใหม่ๆ สร้างสรรค์องค์ความรู้ได้เอง แล้วก็สร้างงานวิจัยที่มีประโยชน์ แล้วก็มีผลกระทบที่ดีต่อสังคมและชุมชนนะคะ ไปที่รองคณบดีอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านจะทำหน้าที่พัฒนานักศึกษานะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์องค์กรด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ นักศึกษาเรามีเยอะนะคะ นักศึกษาเรามีประมาณ สองพันเจ็ดร้อย คนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีทีมงานที่ต้องดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิดนะคะ ให้คำปรึกษาแนะนำให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ดูแลสารทุกข์สุขดิบทุกสิ่งทุกอย่าง การเรียนรู้ต่างๆ การทำกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และก็ ภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันดูแลนะคะ ทำอย่างไรให้องค์กรของเรานะคะ มี ภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ เป็นที่ยอมรับในวงกว้างทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ ท่านอาจารย์ดรนริศราภาลุสุขนะคะ ท่านก็จะมาทำหน้าที่เป็นรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและก็ภาพลักษณ์องค์กรนะคะ นี่ก็คือ สี่รองคณบดีนะคะ ที่จะมาทำหน้าที่ดูแลนะคะ งานทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับผู้ช่วยคณบดีอีกสี่ท่านเช่นเดียวกันค่ะ ท่านแรกนะคะ ดรวิติกาทางชั้นนะคะ จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายนวัตกรรมและบัณฑิตศึกษาค่ะนะคะ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้ค่ะ การที่จะผลักดันให้ประเทศเราได้เดินไปข้างหน้าได้นั้น ต้องนำด้วยนวัตกรรมหรือ innovation นะคะ ความรู้เมื่อถูกพัฒนาไปแล้วนะคะ สามารถที่จะเป็นสิ่งใหม่ๆได้ไหม สามารถที่จะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้ไหม เรื่องนวัตกรรมก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ อาจารย์ดรวิติกาทางชั้นหรืออาจารย์ปิ่นก็จะเป็นผู้ที่ดูแลงานในส่วนนี้นะคะ ท่านต่อมาค่ะ ดรพลอยไพลินกิจกสิวัฒน์นะคะ ท่านทำหน้าที่ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และการสื่อสารค่ะนะคะ งานทางด้านการต่างประเทศนะคะ งานทางด้านวิเทศสัมพันธ์ยังเป็นงานที่สำคัญค่ะ เราจะยกระดับงานวิเทศสัมพันธ์ของเรา และงานการสื่อสารของเรานะคะ ให้มีเครือข่ายความร่วมมือที่กว้างไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้นักศึกษาเราสามารถที่จะ ไปได้ไกลมากขึ้นนะคะ สามารถที่จะ สร้างประสบการณ์นะคะ ทั้งในทวีปเอเชียเอง แล้วก็นอกทวีปเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นงานทางด้านวิเทศสัมพันธ์เราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องยกระดับขึ้นนะคะ เราจะต้องมีการพัฒนานะคะ ให้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็มีอาจารย์ดรพลอยไพลินนะคะ หรืออาจารย์หงหยกนะคะ ท่านจะดูแลค่ะ นักศึกษาที่สนใจที่จะไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ นักศึกษาที่สนใจที่จะไป ฝึกสหกิจศึกษาในต่างประเทศนะคะ หรือรวมทั้งสนใจที่จะไปเรียน หลักสูตรนะคะ สองปริญญานะคะ ได้ปริญญาในต่างประเทศด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรายละเอียดที่ งานของทางด้านวิเทศสัมพันธ์ของคณะเรา หรือติดต่อที่ท่านอาจารย์ดรพลอยไพลินนะคะ ค่ะ ถัดมาค่ะ มีอาจารย์ดรจีนัสมาศรีหรันนะคะ ท่านจะทำหน้าที่ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็เชื่อมโยงธุรกิจค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้มนุษย์เราค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ ไม่ได้ติดที่ช่วงวัยนะคะ ไม่ได้ติดที่ช่วงเวลานะคะ คณะเราก็ สนองนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมไปถึงเรื่องของการเชื่อมโยงกับธุรกิจค่ะ การทำให้ สถาบันการศึกษากับธุรกิจกับอุตสาหกรรมนะคะ สามารถทำงานด้วยกันได้ เพื่อที่จะร่วมแรงร่วมใจกันในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะค่ะ ดรจีนัสมาท่านก็จะมาดูแลงานในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ท่านจะดูเรื่องของสหกิจศึกษาแล้วก็ฝึกงานด้วยนะคะ นักศึกษาที่สนใจฝึกงานนะคะ ในธุรกิจต่างๆ ก็ติดต่อท่านได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ดรปิยดาดาวดึงส์นะคะ ท่านจะทำหน้าที่ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ ค่ะ ท่านที่ เข้ามาในเพจหรือเข้ามาในเว็บไซต์ของคณะเราค่ะ ก็จะเห็นเครื่องหมายต่างๆนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพมาตรฐานของคณะเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ ซี เอส บี นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล แล้วก็ เอส พี อี ซี นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องหมายที่การันตีนะคะ ที่รับรองคุณภาพการศึกษาของเรา ที่รับรองคุณภาพในการบริหารจัดการหลักสูตรของเรานะคะ ท่านอาจารย์ดรปิยดาท่านก็จะมาช่วยดู เพื่อที่จะพัฒนางาน ทางด้านการศึกษาของเราให้มีคุณภาพ และก็ให้เทียบเคียงสากลนะคะ เรียนที่ KKBS ก็จะมีความภูมิใจและมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ได้คุณภาพเท่าๆกับเรียนที่สถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ทั้ง แปด ท่านนะคะ ท่านรองคณบดีสี่ท่าน แล้วก็ท่านผู้ช่วยคณบดีสี่ท่าน ท่านก็จะร่วมมือร่วมใจนะคะ จับมือกันกับคณบดีเพื่อนำพาคณะค่ะ ในการทำงานอีก สี่ ปีข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะนำพา KKBS ของเราค่ะ ไปสู่วิสัยทัศน์แล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคน เป็นประโยชน์กับนักศึกษาแน่นอนนะคะ ก็ขอแนะนำทีมผู้บริหารชุดใหม่นะคะ ถ้าพวกเราสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลนะคะ ในส่วนใดได้ก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อทุกท่านได้ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเราได้ที่ facebook dot com slash k k b s k k u ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ